ครับ ผมตั้งชื่อว่า Soft Power The Series ผมจะไล่อภิปรายไปทั้งสิ้น 8 มาตรา 12 หน่วยงาน 24 โครงการ งบประมาณรวมกันแล้ว 2,494 ล้านบาท เริ่มกันที่มาตรา 7 สำนักนายกรัฐมนตรีครับ หน่วยงานแรกคือปยปครับสำนักปฏิรูปและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ หน่วยงานนี้นะครับ เกิดสมัยพลเอกประยุทธ์และพูดกันตามตรงนะครับ หน่วยงานนี้ควรที่จะยุบสลายหายไปพร้อมกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในปีงบประมาณ 68 ครับ คืองบโฆษณาประชาสัมพันธ์ 62 ล้านบาท คือการจ้างเหมาเอกชนรายหนึ่ง ให้ทำการจัดงานอีเวนต์ ไม่แน่ใจว่าจะคืองาน Splash Soft Power Forum 4 ภาคหรือเปล่า แต่ถ้าอิงตามเอกสารคืองานนั้นนะครับ ผมเสนอปรับลดทั้งโครงการนะครับ แต่ก็ได้เพียงแค่ปรับลด 25 ล้านบาท หน่วยงานที่ 2 ครับคือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ สถาบันนี้แน่นอนครับทำหลักสูตรอบรมให้กับแรงงานผู้มี ทักษะและต้องการเพิ่มพูนนะครับ ก็มีโครงการใหม่ครับ คือโครงการ Upskill ด้าน Soft Power 2 หลักสูตรทำ e-learning 15 คอร์ส 15 ล้านกว่าบาท ดูตัวเลขก็ไม่ได้มากมายนะครับ ตรงกับภารกิจของหน่วยงานแล้วก็ลิงก์กับแอป OFOS แต่ทีนี้ครับ 2.7 ล้านใน 15 ล้านนั้นคือค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ แต่ก็ปรับลดได้เพียงแค่ 75,000 บาทเท่านั้นครับ หน่วยงานที่ 3 ครับคือ OKMD OKMD คือสำนัก บริหารและพัฒนาองค์ความรู้ OKMD เองก็พยายามจะสร้างองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาในปี 68 ชื่อว่าโครงการ Talent Everywhere 50 ล้านบาท ในส่วนของโครงการ 30 ล้านบาท ผมไม่ติดใจใดๆเลยครับ ผมมาติดใจในส่วน 20 ล้านบาทที่เป็นการ PR โครงการ ผมปรับลดลงไปได้ 5 ล้านบาทครับ หน่วยงานต่อไปครับคือ TCEB สำนักจัดประชุมและนิทรรศการ หน่วยงานนี้มีโครงการหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Soft Power ซึ่งผมชื่นชมนะครับโครงการนี้8,340,000 บาท หน่วยงานนี้ไม่ได้ไปจัดงานเองครับ แต่นำเงินก้อนนี้ไปสปอนเซอร์ให้เกิดงานประชุมเชิงวิชาการ เพื่อให้พูดคุยกันครับว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนั้น เราจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ที่มีอยู่อย่างนั้นอย่างไร ซึ่งจะกระจายลงไป 24 งานทั่วประเทศ อันนี้โอเค แต่มีอีกโครงการหนึ่งครับคือโครงการการสื่อสาร One Influencer One Soft Power 5 ล้านบาท อันนี้คือหน่วยงานจะส่งเสริมเสริมสร้างภาพลักษณ์ประชาสัมพันธ์ Soft Power 5 ด้าน ฟิล์มแฟชั่น festival fighting food นะครับ ซึ่งผมเสนอปรับลดหมดทั้งโครงการนะครับ เพราะว่าโครงการลักษณะนี้ซ้ำซ้อนกับทททผลปรับลดผมปรับลดได้เพียงแค่ 1 ล้านบาทครับ อันนี้คือหน่วยงานสุดท้ายในสำนักนายกที่ผมจะพูดถึงนะครับ คือสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์สำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ทำเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์และเข้าใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เพราะเขาทำมาประมาณ 3-4 ปีแล้ว มีโครงการใหม่ในปีนี้ครับคือโครงการ Thailand as Brand ก็เป็นโครงการที่จะนำการดีไซน์การออกแบบต่างๆ ไปปรับปรุงย่านเศรษฐกิจที่มีศักยภาพนะครับ ให้มันมีภาพลักษณ์ให้มันมีสีสันอะไรให้มันดูทันสมัยเพื่อสื่อสารภาพลักษณ์ดีๆ ออกไป ในโครงการนี้ในแง่ของหลักการและเหตุผล ผมไม่ติดอะไรเลยครับ ผมไปติดอยู่ตัวเดียวคือการจ้างทำฟอนต์ไทย 7 ล้านบาท ซึ่งผมปรับลดไปด้วย 2 เหตุผลครับ เหตุผลแรกคือทำไมทำฟอนต์ไทยฟอนต์เดียวมันแพงขนาดนี้ และเหตุผลที่ 2 ครับ การทำฟอนต์ไทยโดยหน่วยงานรัฐนั้นมันมีความเสี่ยง ถ้าท่านใดนึกไม่ออกนึกถึงการเปลี่ยนชื่อของแบงคอกอันนี้กรุงเทพนะครับ มันสร้างความเสี่ยงให้เกิดความเห็นต่างในสังคมได้หากสิ่งนี้เป็นสิ่งที่กระทำโดยรัฐสำหรับสำนักนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ 5 หน่วยงานที่ผมพูดไป 6 โครงการของงบมาทั้งสิ้น 169 ล้าน7